ว่ากูตัว เป่าเฮ็ด
เอาเร็วลิง เออชิ
กูเฮ็ดอีหลีมันเบิดบกแล้วก็นี่
เอ้ยคุยดอก
ย่านเขาเจ้าบ่ได้กินซื่อ
เร็วเร็วเร็วซะ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวบอก
บุย เอาอีกเอาอีก
ยกโทรศัพท์หาแม่ว่า ไล่เฮ็ดเลยกับเฮ็ดจังซั่น
เอาวะ
ไล่ตอนสุดสีเทโพด เร็ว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  หมุนหมุนหมุน
เออ
หมุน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 
เอาไม่แห้งนะ
หน่วยแห่งอีกทาง
เอาหน่อยอันนั้นเอาลงมาโพด ตูดลงมาอย่างบาด
เตยเขาสิวางสัวได้เตย
ร่างกายมันหมดแรง
<laughs> ลงมาลงมา
เอาละเด้บาทนี่ เอาละเด้บาทนี่
อหย่าง
ไอ้กู
<laughs>
เนี่ย
เขาเบิ่งยังไงจ๊ะ เขาเบิ่งยังไง ตายมึงเตย
แม่สอนจอด
สองมุม
เบิดแห้งเลย
โอ้ย ไปหาแล้วแม่เดียว <laughs> บ่สูงบ่ได้งับลงมาอีก
โดดเตยโดด
<laughs> ทีมเลยทีมเลย
ไหลมิดเลยเนาะ
เออ
ทับกูเนี่ย
<laughs> ลงมาได้อีกแล้วแม่
เหยียบยังบาดนี่
โอ้ยไปก่อน ค่ะค่ะ
ตัวแมง
เร็วเร็ว
ค่ะ
อย่างดูดิ
อากูค่ะ
ข้าอยู่ดิ
นี่เด้
โหดไล่
แมง ตัวโหดแมงเดี๋ยวมันอ๋อ มันคือ อยู่จัง
เร็วเร็วหักงาออก
หักงานเลย
นี่งานี่ เออกูเจ็บ งาตารางนี่กูบา โอ้ โคตรแม่งเลย